สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟัง ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ หรือท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็กดติดตาม กดไลค์กดกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้ รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ว่าทางทีมงานของเราแต่ละวันแต่ละวันทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ ทีมงานดูดีการ์เด้นโฮมนะครับ ก็ได้มาเคลียริ่งบ้านนะครับ รอขาย ซึ่งเจ้าของบ้านเก่าได้ย้ายออกไปนานแล้ว เหลือของที่มันเป็นจำพวกที่ จำเป็นต้องทิ้งพวกขยะพวกใบไม้นะครับ วันนี้ก็มาตัดไม้นะครับ ตัดไม้ตัดแต่งนะครับ บริเวณหน้าบ้าน เก็บพวกโต๊ะเตียงตู้นะครับ ที่เก่าชำรุดแล้วนะครับ เคลียร์ขึ้นรถนะครับ เหลือเอ่อก็จะมีการปัดกวาดเช็ดถูนะครับ ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ฉีดพื้นนะครับ แล้วก็ในบ้านก็จะเป็นการทำความสะอาดนะครับ พื้นนะครับ รวมไปถึงการรื้อพรม การรื้อในส่วนของผ้าม่าน ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำหอมนะครับ ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ เนื่องจากบ้านเจ้าของเก่านะครับ เลี้ยงแมวนะครับ แมวก็ ฉี่รดพรมนะครับทำให้กลิ่นฉุนนะครับกลิ่นแมวเยอะ ทาง เจ้าของก็เลยต้องการให้ทางทีมงานนั้นรื้อพรมออกนะครับ ทั้งหมดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานของเรานะครับกำลังรื้อผ้าม่านนะครับ เราจะรื้อผ้าม่านทั้งหลังเลยนะครับ มีทั้งทั้งหมดสามชั้น นะครับสองชั้นครึ่งนะครับ มีชั้นลอยหนึ่งชั้นนะครับรื้อผ้าม่านออก รวมไปถึง รื้อมุ้งลวดนะครับที่ชำรุดแล้วนะครับ ก็กำลังดำเนินการนะครับ ซึ่งวันนี้มาดำเนินการอยู่ที่หมู่บ้านนันทนาการ์เด้นรังสิตนะครับตำบลบ้านกลาง นะครับ ที่จังหวัดปทุมธานี ท่านใดสนใจนะครับ ที่มีบ้านไม่มีคนอยู่บ้านที่เก่านะครับ รวมไปถึงบ้านรอขาย ก็ติดต่อทางทีมงานของเรามาได้นะครับ ให้เข้าไปรับใช้ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่นะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม สอง แปด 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 หนึ่ง ครับ